สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อคืนของเมื่อคืนของเมื่อคืนของเมื่อคืนนานแล้วทุกคนเบลนะคะได้ไปซื้ออันนี้มาค่ะ
ไหน
หรืออันนี้เอาแบบนี้
อะไรอ่ะ
ปลอกคอไง
เออเอาแบบนี้ไหมอ่ะ
เอาแบบนี้ไหม
โอ้โห Bluebell กำลังเลือกอยู่นะ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องดูมากแล้วมาดูตรงนี้นี่แหละอันนั้นมันอดีตไปแล้วทุกคนต้องไปดูเสียเวลา มากลับมาที่ปัจจุบันของเรากันดีกว่านี่คือสิ่งที่เราจะซื้อนะสีชมพูแน่นอนเรามีผู้หญิงคนเดียวก็คือนาล่าแน่นอนแล้วก็ปลุกสีอะไรดีคิดว่าไง
อืม
สีไหนเหมาะกับปุกนะ สีไหนเหมาะกับปุกปุยเออสีเหลืองเหมาะไหม
เออเอาไหม
เริ่มโตแล้วเราให้ลงดินได้แล้วไป ยังไงบ้าง
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบออกไปนะปู่
หาพี่มาแล้วมาพี่มาเก่งมากโอเค โอเคใช่ไหมคะ ไม่รู้ตัวนะคะ เราเริ่มจากการใส่ปลอกคอให้ปุกปุยกันดีกว่า เบลว่าเลือกอันที่มันไม่หนักนะ
เราปรับให้มันเล็กหน่อยไหม
ใช่เราต้องปรับให้มันเล็ก
ไปปอกคอแล้ว เนี่ยปลุกอาวาสทำลายปอกคอแล้ว ทำลายปอกคอแล้ว
บุกไม่เอาไม่เป็นไร
ฆ่าไปแล้ว
บุกไม่เอา เนี่ยคือข้อเสียถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่เด็กๆโตมาไม่มีวันใส่ได้อะ
ไม่ชอบ ดึงดึงดึงเลยดึงเลย ดึงติดเลยติดเลยติดเลยดูแล้ว ตึ๊บ เนี่ยก็ยังหลวมไปอีกเห็นไหม
เขาดูไม่รู้สึกเลยอะว่า
เฮ้ย
รู้สึกแล้วรู้สึกแล้ว
รู้สึกแล้วรู้สึกแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรแล้ว
ปู
อืม
ได้แล้วหนึ่งตัว
ปลุกงงเลยใช่ไหม แล้วมันจะออกยังไงแล้วก็เออคันคันละ
เขาจะเอาออกเขาจะเอาออก
ใช่ไหมเราจะเอาออกปะ นี่นี่ยาวหรือแคบ
อ่ะนี่ถูกไหม
อ่าถูกต้อง
จะได้อีกนิดนึง
ยังไม่สุดยังไม่สุด
นี่
อ่า
นี่แค่นี้ไม่ได้อ่ะเขาว่าเขาว่าต้องโตกว่านี้อีกนิดนึง
ลองให้ซิมบ้าก่อนไหมเฮ้ย
ยืนสองขาได้แล้ว เฮ้ยยืนสองขาได้แล้ว
เฮ้ยก็โตโตอยู่นะ
ไหน ตัวที่สองนะคะทุกคนก็คือน้องซิมบ้ากับปลอกคอสีเขียวของเขา
ยังดูใหญ่ไปสำหรับเขาเลยเฮ้ยก็ดูพอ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 ไหวเนาะ เฮ้ย ยังหลวมไปเลยอะแก หลวมมากเลยอะ
ได้ไหม
แก
ได้ไหม
แก
มันดูปลอกคอปลอกคอดูใหญ่มากเลยอะ ตัวที่สองเป็นไงปลอกคออย่างใหญ่อ่าไปก่อนไปก่อนฝึกก่อนฝึกก่อนไปฝึกก่อนฝึกก่อนไป แต่ดูเขาไม่หนักนะน่าจะโอเค
ดูไม่หนัก คนที่ดูหนักอะเนี่ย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  อะไรอะ
<laughs> ทำไมปุกปุยดูซึมเศร้าไปเลยอ่ะ
หงอยไปเลยหนูดูหงอยนะปุก
โอ้มันไม่ได้หงอยหรือเขาง่วงเขาจะหลับแล้วอ่ะ เขาง่วงมั้ง โอ้ยนาน่ามานี่มา หญิงสาวคนเดียวของบ้านใช่ไหมคะ ไม่ใช่คนเดียวสิมีประตูอีกตัวหนึ่ง ไม่เอาไม่เอาค่ะ เก่งมากค่ะ
มันง่ายนะ
ฝึกไว้ก่อนฝึกไว้ก่อน เนี่ยเห็นไหมพอยิ่งเด็กอ่ะมันยิ่งใส่ง่ายเห็นปะ
ใช่เขาดูชินเนาะ
ใช่พอยิ่งเด็กก็จะยิ่งใส่ง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยฝึก ไม่ไหวแล้ว
เออแก แกทำร้ายน้องน้องจะนอนอ่ะ
น้องไม่ได้จะตายใช่ปะ
ไม่
พี่พี่เขาพี่หล่อมากเลยค่ะ เขาหล่อจังเนี่ยนาล่าเขาอยากเล่นกับซิมบ้านะแต่ซิมบ้าเขาไม่อยากเล่นด้วย
แกดูอะไรอยู่
ฮะ
ดูอะไรอยู่
ดู ดูว่าควรจะถอดออกให้เขาหรือเปล่า
เข็มขัด สมมุติแบบ เห็นไหมตะกี้ยืนแบบชัดเจนเลยอะ
คือเขายังไม่ค่อยอยากให้ลงดินเท่าไหร่เพราะพวกเขายังเด็กกันอยู่
ทำไมถึงห้ามลงดินนะแบบว่า
เพราะว่าบนดินเนี่ยอาจจะมีโปรโตซัวซึ่งโปรโตซัวเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายเขาเนี่ยอาจจะทำให้เขาติดเชื้อนู่นนั่นนี่เพราะด้วยความที่แบบเนาะพื้นดินเนาะเชื้อโรคก็เยอะอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยอยากให้ลงดินแต่ว่าก็ต้องให้ลงดินบ้างนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะไม่มีภูมิต้านทานอะไรเลยเนาะแต่ว่าคิดแหละถอดดีกว่า ให้ปลุกตัวเดียวตัวอื่นขออนุญาตถอดดีกว่าเห็นแล้วแบบสงสารเกินไป
ปวดจิตเกิน
เออนั่งมองแล้วแบบเออเหมือนทำร้ายเขาไม่เอาดีกว่าอ่านี่ไง เห็นไหม ปึ๊บได้เลย ใส่ไม่ได้ เด็กเกิน ไม่ต้องแกะก็ได้เนอะ ยืนได้ยังอ่ะชอบหนึ่งสองสามเออเชื่อป่ะยืนได้นิดนึงแล้ว
นิดนึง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 เนาะ
เก่งแล้วนี่เห็นไหมพี่เราถามว่าหนูยืนได้หรือยังหนึ่งสองสามอ่ะชึบ
แค่แค่นี้นะ
ได้นะได้ได้นี่
น่า
พี่ซิมบ้าเราถอดออกแล้วนะคะ พี่ซิมบ้าคะหนูถอดออกแล้วนะคะ พี่ซิมสนใจหนูหน่อยสิคะ ซิมบ้ายืนเก่งเห็นไหม
ยืนเก่งเลย
ซิมบ้ายืนเก่ง
ยืนเก่ง
โอเคค่ะทุกคนก็ภารกิจถือว่าประสบความสำเร็จทุกตัวนะจะบอกให้แต่ว่า คืออันนี้เล็กที่สุดแล้วอะเราคิดว่าแบบน่าจะเล็กที่สุดคือหายังไงก็ไม่น่าจะเล็กไม่น่าจะเล็กไปได้กว่านี้แล้วดังนั้นเดี๋ยวรออีกสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะคะเบลว่าพวกเขาน่าจะใส่กันได้แล้วเดี๋ยวจะใส่กันอีกรอบนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย